วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปครับผม วันนี้ก็มี อะไรดีๆมาแนะนำน้องๆมือใหม่เหมือนเคยครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องของการทำ ยารักษาหน่อไก่ครับผมซึ่งยารักษาหน่อไก่ในท้องตลาดก็ราคาก็ค่อนข้างจะแพงนิดนึงครับผมก็เลย จะมาแนะนำวิธีการทำเลยที่ผมทำใช้อยู่ผมเห็นผลประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่ที่การเอาใจใส่ของเราด้วย ก็แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือต้นทุนค่อนข้างต่ำครับผมเพราะว่าของตลาดเนี่ย ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงตลับหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ตลับละหนึ่งร้อยบาทตลับเล็กๆก็ใช้ก็ประสิทธิภาพก็ผมว่าประสิทธิภาพเหมือนกันครับผมไม่ได้ต่างกันเยอะก็เลยเอามาแนะนำน้องๆเผื่ออาจจะเป็นทางเลือกทางเลือกให้แก่เพื่อนๆแล้วก็น้องๆมือใหม่ด้วยซึ่งอาจจะ งบน้อยคนงบน้อยก็สามารถเอาไปทำลองใช้ดูได้แล้วก็ สามารถคนไหนอาจจะเอาไปพลิกแพลงสามารถทำเป็นอาชีพได้เหมือนกันครับผมมันก็ขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆนะผมว่า จะจะเก็บเอาความรู้ไปใช้ในแบบไหนครับผมผมไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ใครจะเอาไปทำขายโทรมาสอบถามผมก็บอกหมดแหละบอกเท่าที่ผมรู้ผมสิ่งที่ผมไม่รู้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้บอกก็ง่ายๆครับผมอุปกรณ์ผมไม่มีอะไรครับผมมีสบู่ครับผมสบู่สบู่ที่เราใช้อาบน้ำเรานี่แหละครับผมเนี่ยสบู่ก้อนนะผมถ้าได้เป็นสบู่ลายยิ่งดีครับผม แล้วก็เป็น ปูนแดงครับผมเนี่ยปูนแดง ปูนแดง ปูนปูนแดงปูนเคี้ยวหมากครับผมเนี่ยตอนนี้จริงๆแล้วมันจะออกเหลวๆเป็นก้อนๆพอดีผมซื้อมาไว้นานแล้วแหละผมก็แบ่งใช้แบ่งทำไปเรื่อย <coughs> แล้วก็ ตัวนี้ครับผม <coughs> ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับผมจระบีครับผมเนี่ยจระบี จระบีที่เราใช้ ในงานอุตสาหกรรมเรานี่แหละครับผมใช้ในเครื่องจักรเครื่องอะไรเนี่ยจระบี ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยครับผมแล้วก็หาตลับสำหรับใส่ครับผมเนี่ยตลับตลับสำหรับใส่ ตลับของเก่าของอะไรเนี่ยเก็บมาแบบนี้ ก็มาดูวิธีการทำเลยครับผมเนี่ยก่อนอื่นเราก็ขูดสบู่เลยครับผมเนี่ยสบู่ สบู่ใส่ผมจะผมจะทำใส่นี่เลยขูดครับผม ก็ส่วนผสมนะผม ส่วนผสมผมจะกะเอานะตัวนี้ผมจะกะเอาแต่ว่าน้องๆมือใหม่เพื่อให้เข้าใจง่ายนะผมผมแนะนำให้ หนึ่งต่อหนึ่งครับผมสบู่หนึ่งส่วนแล้วก็ ปูนแดงหนึ่งส่วนครับผม สบู่หนึ่งส่วนแล้วก็ปูนแดงหนึ่งส่วน ส่วนจระบีครับผมจระบีเนี่ยใส่ครึ่งส่วนพอครับผมครึ่งส่วนพอนี่ผม ก็เป็นสบู่อาบน้ำเรานี่แหละ แค่นี้พอครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ตอนนี้ก็จะทำไปให้เพื่อนๆด้วยเหมือนกันก็พอดีเพื่อนทีมงานมี มีตัวที่เป็นหน่อ ได้โอกาสทำเลย ผมกะเอานะผมเนี่ยก็คือ หนึ่งต่อหนึ่งครับผมสบู่กับปูนแดงหนึ่งต่อหนึ่ง สบู่กับปูนแดงหนึ่งต่อหนึ่ง ใส่ปูนแดงเข้าไปครับผม หนึ่งต่อหนึ่งครับผมปูนแดงหนึ่งส่วนสบู่หนึ่งส่วนแล้วก็จระบีครึ่งส่วนครับผมจระบีครึ่งส่วน นี่ครับผมจระบีครึ่งส่วน ใส่ไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันครับผมคนให้เข้ากัน คนให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับผม ถ้าเรามีภาชนะใหญ่ๆหน่อยนึง ก็จะดีครับผมนี่ครับผม ก็จะคนแบบนี้ให้เข้าเข้ากัน แต่ผมจะตัดภาพไปตอนผมคนเสร็จแล้วแล้วกันนะผม นะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆครับผมคนจนกว่าเออ เขาจะเข้ากันนะผมคนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลย อ่าเขาก็จะออกเหลวๆครับผมถ้าถ้ามันไม่เหลวผมก็เหยาะน้ำนิดนึงได้ครับผมเหยาะน้ำนิดนึงได้ สูตรนี้ก็เป็นสูตรโบราณครับผมผมก็ได้มาจากคนแก่นั่นแหละแต่ผมก็ทำใช้อยู่ ก็เห็นผลเหมือนกันครับผมวิธีการรักษาหน่อไก่เนี่ยรักษาได้หลายวิธีครับผมรักษาด้วยวิธีการไม่ใช้ยาก็ได้ครับผม ขอให้เขาอยู่ที่พื้นนุ่มๆครับผมโดยเฉพาะทรายเนี่ยหายเหมือนกันครับผมหรือจะรักษาโดยวิธีการใช้กาวก็ได้ หรือตัวไหนเป็นหนักๆอยากจะเขาหายเร็วขึ้น พื้นที่เรามีจำกัดไม่มีพื้นทรายก็ใช้ยาช่วยครับผมใช้ยาช่วยรักษาหน่อเนี่ยรักษาหายทุกตัวครับผมแต่ หายช้าหายเร็วขึ้นอยู่ที่อาการของไก่แล้วก็พื้นที่ของไก่ที่อยู่ด้วยครับผมไก่ตัวไหนชอบกระโดด ชอบกระโดด เขาซนชอบกระโดดไม่ชอบอยู่เฉยก็จะหายช้าตัวไหนเขา อยู่นิ่งๆอยู่พื้นทรายขังพื้นทรายเฉยๆก็หายครับผมคือรักษาไม่ยากหรอกรักษาหน่อไก่แต่ต้องใช้เวลาดูแลใจใส่นิดนึงหรือใครจะรักษายายาตลาดก็มีขายครับผมเพื่อนๆคนไหนงบเยอะก็ซื้อของตลาด เพื่อนๆคนไหนงบน้อยอยากจะใช้ตัวนี้เป็นทางเลือกก็คือเป็นของใกล้ตัวปูนแดงเนี่ยหาที่ไหนก็ได้ถุงละสิบบาทเนี่ยทำได้ใช้ได้ ร้อยตัวครับผม จระบีเนี่ยก็ ไม่ใช้ก็ได้ครับผมใครจะไม่ใช้ก็ได้จระบีเนี่ย คนไหนเป็นหูด ไฝ ตาปลาใช้ตัวนี้รักษาได้แต่ไม่ต้องใส่จระบีครับผมไม่ต้องใส่จระบีคือใช้สบู่กับปูนแดงอย่างเดียวเนี่ย เราไปป้ายเลยป้ายป้ายที่ไฝที่หูดหรือว่าตาปลาอะไรพวกนี้เขาจะค่อยๆแห้งแล้วก็จะหลุดไปเองเนี่ยเห็นไหมครับสีสันออกมาแบบนี้ จะจะหอมมากครับผมหอมกลิ่นของสบู่กับจระบีเนี่ยกลิ่นเข้ากันปุ๊บจะหอมมาก เขาจะเป็นเนื้อเหลวๆแบบนี้ครับผมเนี่ยเนื้อเหลวๆแบบนี้ เห็นไหมครับก็ ถ้าคนไหนเป็นหูดเป็นไฝเป็นตาปลาก็สามารถใช้ได้ครับผมแต่ว่าไม่ต้องผสมจระบีก็ได้เป็นไฝเป็นหูดเป็นตาปลา เป็นขี้แมงวันอะไรประมาณนี้ก็ใช้ยาตัวนี้ป้ายวันละสองครั้งเช้าเย็นก็ได้เขาจะค่อยๆแห้งแล้วก็หลุดออกมาเองไม่ต้องใช้จระบีแต่สำหรับไก่เนี่ยใช้จระบีเพิ่มก็จะเห็นผลจะเห็นผลดีขึ้นครับผม ก็เป็นสูตรทำง่ายๆผมก็ส่วนวิธีการใช้ครับผม ส่วนวิธีการใช้ก็ใช้สำลีก็ได้ครับผมสำลีสำลีจุ่มจุ่มตัวยาเนี่ยแล้วก็ไปปิดที่หัวหน่อผมปิดที่หัวหน่อแล้วก็ใช้พลาสเตอร์พันทับไว้ สามถึงสี่ วันแกะออกแล้วก็มาทำซ้ำใหม่ทำซ้ำใหม่เรื่อยๆจนกว่าเขาจะหายครับผมก็ก็ช่วยได้ครับผม การรักษาหน่อเนี่ยก็รักษาไม่ยากผมรักษาหายทุกตัวแหละหน่อครับผมบางตัวไม่ต้องใช้ยาครับผมขังพื้นทรายเฉยๆเนี่ยหายเองเป็นหนักๆเนี่ยขังพื้นทราย สักเดือนนึงไปจับดูหายเองครับผมแต่ส่วนตัวไหนที่เราเลี้ยงอยู่ขังสุ่มขังอะไรประมาณเนี้ยเราก็ต้องอ่ามียาช่วยครับผมมียาช่วยซึ่งยาในท้องตลาดก็ค่อนข้างจะแพงนิดนึงก็ ก็เลยมาทำให้น้องๆดูเป็นทางเลือกนะผมเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือก สำหรับคนงบน้อยครับผมลองทำดู ก็แล้วก็เก็บใส่ฝาแบบเนี้ยปิด กระปุกนี้ก็ลอยเป็นกระปุกยาเก่าตัวนี้ นี่ครับผมเวลาใช้ก็ไม่มีอะไรผมเปิดออกมาเนี่ยครับผม เนื้อจะเหลวละเอียดเนียนเลยครับผมคนให้เข้ากันเนี่ย ครับผมเหนียวนี่ก็ใช้ได้แหละนี่ก็จะเอาไปให้เพื่อนนี่แหละ ให้เพื่อนทีมงานนั่นแหละ สิ่งที่ผมมาแนะนำมันก็อาจจะไม่ได้ดีเต็มร้อยไม่ได้ดีเต็มร้อยแต่มันก็ ก็ดีในระดับหนึ่งครับผมอ่าง่ายๆดีในระดับหนึ่งใช้ได้ในระดับหนึ่งก็คือผมทดลองแล้วแหละผมทดลองใช้มานานแล้วคนเฒ่าคนแก่เขาก็บอกมาทีนึงแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันใช้วิธีนี้เหมือนกันก็เขาก็หายเหมือนกันส่วนรุ่นโบราณจริงๆรุ่นโบราณจริงๆบางคนก็ใช้จระบีอย่างเดียวจระบีทาทาที่หัวหนอแล้วก็พลาสเตอร์พันปิดไว้ สามสี่ วันก็มาทาอีกทีนึง บางคนนะรุ่นเก่าๆใช้จระบีอย่างเดียวเลย ส่วนผมเนี่ยผมจะมีส่วนผสมของ ปูนแดงแล้วก็สบู่ไปด้วย มันก็จะเห็นผลดีขึ้นครับผมก็ลองไปทำใช้ดูน้องๆมือใหม่ก็ลองไปทำใช้ดูว่ามันงบน้อยครับผมงบน้อย คนไหนจะเอาไปทำขายทำอะไรก็ก็ได้ครับผมผมไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ครับผมเอาไปทำขายได้เลยก็สร้างอาชีพให้แก่เพื่อนๆได้อีกหนึ่งช่องทางอย่างตัวยาที่ผมลงไปหลายๆคลิปอ่ะเพื่อนๆสามารถเอาไปทำขายได้ไปทำเป็นอาชีพประกอบเป็นอาชีพได้ผมไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ไม่ได้สงวนอะไร คือใครจะเอาไปทำขายทำอะไรหรือจะเอาไป โพสต์ขายในเพจในอะไรผมก็ไม่ได้ผมไม่ได้ห่วงครับผมผมไม่ได้ห่วง ซึ่งผมว่าน่าจะพอขายได้เพราะว่าขณะผมมาลงคลิปเนี่ยก็มีเพื่อนๆหลายคนก็โทรมาขอซื้อบ้างอะไรบ้างเนี่ยผมไม่ได้ทำขายผมอย่าง พวกโดบพวกอะไรเงี้ยพวกโดบพวกอะไรอย่างผมเอา เมื่อวานเมื่อวานผมก็ ออกไปไล่แข็งก็เขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นชุดโดบผมเขาก็ขอซื้อสั่งผมมาหลายชุดผมก็ไม่ได้ทำ ผมก็บอกผมไม่ได้ทำขายก็ให้ไปดูใน YouTube แล้วเพื่อนๆก็ไปหาอุปกรณ์มาทำเองแต่ก็เข้าใจครับผมบางคนก็หาส่วนผสมไม่ได้บางพื้นที่มันหาหาได้ยากครับผมก็ หาได้ยากก็บางครั้งบางคนก็ทำไม่ได้แต่มันสามารถพลิกแพลงได้ไม่จำเป็นต้องเอาตามผมเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกตัวครับผมเราไปพลิกแพลงได้พวกนี้ไม่มีสูตรตายตัวครับผมอยู่ที่การทดทดลองของเราอยู่ที่การทดลองเราทดลองแล้วก็เอาประสบการณ์ของเรา มาแชร์ต่ออีกทีหนึ่งครับผมอย่างที่ผมทำนี่แหละผมก็ทดลองก่อนนะผมทดลองก่อนทดลองว่าเห็นผลประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วผมก็มาแชร์ประสบการณ์อีกทีหนึ่ง ก็อาจจะมีประโยชน์บ้างครับผมอาจจะมีประโยชน์บ้างก็ ลองไปทำตามกันดูครับผมสำหรับ ยารักษาหน่อไก่ครับผมหน่อไก่ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ผมสวัสดีครับ